ต้องบอกว่าเป็นดราม่าที่ทุกคนคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าสำหรับเรื่องของโชครถแห่กับภรรยานั่นก็คือคุณนัท
เออ อืม
นะสรุปตอนนี้คือเขาหย่ากันแล้วใช่ไหมคุณเปีย
ก็คือตอนแรกอะที่ฉันที่ฉันชอบพูดกับแกว่าโอ๊ยไม่ทำข่าวแล้วรำคาญคอนเทนต์แหละเพราะอะไรรู้ปะ
อืม อืม
โพสต์ลบโพสต์ลบโพสต์พอเป็นข่าวแล้วก็ลบโพสต์พอเป็นข่าวแล้วก็ลบเอออีกสักพักดูดปากกับไอจูบปากกัน
อืม เออ
เข้าใจปะก็เลยแบบเออเออฉันก็เลยบอกกับแกว่าเออคอนเทนต์นั่นแหละไม่ต้องไปสนใจหรอกอะไรเงี้ยธรรมดาเห็นปะเราจะไม่ค่อยทำทำข่าวของโชคกับเมียเลย
เข้าใจ อืม อืม ใช่
เออนั่นแหละตั้งแต่พี่บอลมาเนาะไม่ทำข่าวอีกเลยแล้วคราวเนี้ย
อืม อ่า
ก็คือรอบแรกอ่ะเพราะขนาดรอบแรกอ่ะเมียออกมาแฉพี่นัทออกมาแฉว่าแบบโดนผัวนอกใจนางโพสแบบอย่าอย่าโพสว่ามึงถูกกระทำนะมึงอ่ะทำร้ายกู
อืม อืม นี่
แล้วก็ครอบครัวมึงอ่ะที่ล้มเหลวมันไม่รู้กี่ครั้งอ่ะเพราะความอะไรความไม่รู้จักพอของมึงนี่แหละ
นี่
เออนั่นแหละกูร้องไห้มาตลอดคงมีแค่หมาเท่านั้นแหละ
อืม
เออที่จะซื่อสัตย์ไหนขอโทษแล้วขอโทษมึงก็กลับไปทำอีกอยู่ดี
เออ
เออนั่นแหละถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะไม่ขออะไรเลยนอกจากขอให้มึงเจอคนแบบมึง
อุ้ยแรงนะนี้
แรงไหม
แรงนะเออแต่ว่าโพสต์ไปเนี่ยได้ไม่นานนะฮะโพสต์นี้อยู่ๆก็ลบทิ้งไป
แรงไหม เออนั่นแหละ ถูกนั่นแหละฉันก็เลยแบบโอ๊ยรำคาญ
อืม
คอนเทนต์แน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้มันก็มีคนมาด่านางเต็มเลยนะตอนแรกตอนแรกไอ้เมไอ้โพสต์เนี่ยที่มีใช่ปะก็เห็นมีคนมาด่าเหมือนประมาณแบบว่าอะไรนะกรรมตามทันนั่นแหละเพราะว่าเขาก็จะชอบอ้างว่านัดอะเมื่อก่อนก็ไปแย่งเขามาเหมือนกัน
อืมอืม อืม เออ
ไปแย่งเขามามึงก็เจอแบบนี้แหละอะไรประมาณนั้น
คนก็เลยแบบกรรมตามทันแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็เคยจ่ายเงินให้แฟนเก่าโชคเพื่อจะให้เขาเลิกกันมีคนบอก
เออนั่นแหละ เออ มีคนเคยมาบอกแล้วคราวนี้นัดก็เลยออกมาบอกว่าก็จริง
อืม
จ่ายเงินสองแสนจริงให้แฟนเก่าไอ้โชคนั่นแหละ
อืม
เออนั่นแหละแต่ไม่ได้จ่ายให้เขาเลิกกันนะไม่ได้ยุยงให้เขาเลิกกันแต่จ่ายเพื่อให้โชคอ่ะก็คือโชคอ่ะมั่น
อืม อ่า อืม
เออแกแกสมมติแกมั่นแกมั่นกับอีริว
อ่า
มั่นกันแล้วแล้วฉันฉันเหมือนประมาณแบบว่าอ้าวผู้หญิงไอริวก็จะเหมือนประมาณแบบเอ๊ะคุณมั่นกับฉันแล้วเนี่ยฉันเสียหายนะคนอื่นเขาก็เห็นว่าฉันมั่นฉันก็มีความเสียหายนู่นนี่นั่นแล้วคุณจะไม่แต่งงานกับฉันอีก
อืม ก็เลยจะยอมจ่ายสองแสน
ถูกต้องงั้นยอมจ่ายสองแสนเพื่อเป็นการค่าเสียหายสำหรับคุณที่คุณแบบว่าคนคนแถวแบบเขาต่างจังหวัดอ่ะเขาจะถือเรื่องนี้แบบนี่เด้หมายขันหมาก
อ่า อืม อืม
บ่มีไขมาพอมาบ่มีไขมาขออะไรอย่างเงี้ยแกเขาจะฟิลไหมเอออาจจะเป็นประมาณนั้นนั่นแหละนางก็เลยบอกว่าก็จ่ายจ่ายไปให้ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วคราวนี้เขานางก็เลยบอกอีกว่าจริงๆแล้วอ่ะก็โชคก็นอกใจมาหลายครั้งแล้วนะแต่ก็ให้อภัยผัวเพราะอะไรสงสารลูก
อืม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 เออ เออ อืม เพราะว่า สงสารลูก
เออนั่นแหละ
นะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนะฮะโชคเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นประมาณว่าแบบสำนึกผิดแล้วนะฮะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมเหอะแล้วก็ต่อไปเนี่ยจะไม่ทำให้เสียใจและผิดหวังอีก
อืม อืม เห็นปะกลับมาจูบปากกันตอนนั้นฉันก็บลู อย่างเงี้ย
เออหอนกันไป
เข้าใจปะเออตอนนั้นเราเอามาเล่ากันแค่เรื่องเรื่องอย่างเงี้ยที่แบบแล้วเราก็วู้อ้าวอีซาวเรามาช้าไหมมาช้ามาก
อืม อุ้ย มาช้า มาช้าแต่มานะอืม
เออ เออแล้วเราก็เลยหอนไปบลูอยู่พักหนึ่งห้าสี่สามสองเอาอีกแล้วผ่านไปยังไม่ถึงเดือนเลย
ครับ ผ่านไปเนี่ยเพื่อ
พี่นัทเอาอีกละ
ไม่นานไม่ถึงเดือนเอาอีกแล้วนัดทนความเจ้าชู้ของโชคไม่ไหวอีกแล้ว
อืม เออ
ออกมาประกาศเซ็นใบหย่ากันแล้ว
อืม
หย่าจริงชีวิตนี้ไม่มีคอนเทนต์
เออเดี๋ยวนะเราไปฟังนางพูดกันไหมเพราะนางโชว์ใบหย่าให้เห็นกันเลย
นี่ อ่า
อ่ะไป
ไป
เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือใบสำคัญการหย่านะคะ บันทึกข้อตกลงอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย จะบอกว่านัทอ่ะไม่ได้เอาค่าเลี้ยงดูจากโชคเลยแม้แต่บาทเดียว คือหลังจากที่หย่ากันโชคไม่ต้องมาส่งเสียลูกเลย แต่ว่าลูกจะอยู่ในความดูแลและความตัดสินใจของนัททั้งหมดค่ะ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่โชคจะต้องยกให้ก็คือบ้านหลังนี้ที่เราสร้างด้วยกันมา ต้องบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่เงินแค่เงินสองคนที่เราสร้าง เป็นเงินของคุณยายด้วยหนึ่งล้านกว่าบาท เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้เป็นทรัพย์สินของลูก เพราะนัทจะไม่มีทางเอาบ้านหลังนี้ไปแปลงเป็นเงินสดอยู่แล้ว คือเมื่อลูกบรรลุนิติภาวะ บ้านหลังนี้จะเป็นของลูกทันที คือบ้านที่เราสร้างด้วยกันมานะคะ ไม่เกี่ยวกับบ้านอีกหลังนึง แต่บ้านที่เราสร้างด้วยกันมาเนี่ยแหละที่คุณยายช่วยไปหนึ่งล้านกว่าบาท ก็ต้องบอกแบบนี้ด้วยว่าจริงๆไม่ใช่เงินของเราแค่สองคนเท่านั้น คือเงินในส่วนของนัทต้องเยอะกว่าอยู่แล้วค่ะ ก็คือจะแจ้งแบบนี้แล้วก็ หย่าแล้วเรียบร้อยเป็นที่แน่นอนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆเลย แล้วก็ จะบอกว่าคงจะเข็ดกับความรักไปอีกนาน ขอพักโสดแบบยาวๆเลย
อย่าจริง
อืมหย่าจริงเอาใบหย่าเลย
ชีวิตนี้ไม่เคยมีคอนเทนต์
เออ อะไรประมาณนั้นก็คือเหมือนแบบอ่ะคนเขาคิดว่าเป็นคอนเทนต์เพราะอะไรปะ
อืม
ก็คือเวลาทะเลาะกันทีกูก็โพสทีด่ากันทีกูก็ทะเลาะทีเออโพสทีก็ลบคนก็เลยดูแบบว่าส่อว่าแบบคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าไง
แล้วก็ลบ อืม อืม อืม
เข้าใจปะก็คืออย่างที่บอกบางคนมีครอบครัวเก็บเก็บให้นานที่สุดแล้วค่อยมาโป้งทีเดียวแล้วทุกคนจะได้เชื่อไงเข้าใจปะ
อืม อืม อืม
แล้วคราวนี้อะ remind ก่อนว่าทำไมอยู่ๆนัดถึงเลิกถึงอยู่ๆถึงแบบหย่า
อ่า มันเกิดอะไรขึ้น
ก็เรื่องความเจ้าชู้นั่นแหละความเจ้าชู้ในที่นี้อะเขาไม่ได้มีเมียน้อยหรอกพี่โชคอะ
อืม
เออพี่โชคไม่ได้มีเมียน้อยแต่มันมีสิ่งที่จริงๆนางมีมาตลอดก็คือผู้หญิงการเป็นนักร้องอะมึงกูเคยบอกแล้วพี่พี่เวก็เคยพูดแล้วการการเป็นนักร้องอะจะต้อง
อืม อืม มันได้เจอผู้คนมากมาย
ได้เจอผู้คนมากมายสิ่งที่เป็นสร้างสร้างเอยผมเนี่ยจะต้องทำเขาเรียกนะระงับจิตใจหรืออะไรวะ
อืม อืม คม
ข่มเออข่มตัวเองอย่าให้เจออย่าให้แบบหลงกับพวกสิ่งยั่วยุพี่เวเคยสอนเคยบอกพี่พี่พี่นานาไปละ
อืม อืม อืม
เออแล้วคราวนี้ฉันก็เลยคิดว่าโชคเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
ถึงมึงถึงเขาอะไม่เข้าไปหาผู้หญิงก่อน
อืม
มันก็จะมีผู้หญิงเฮ้ยนี่รถโชครถแฉรถโชครถแห่
เป็นคนมีชื่อเสียงว่างั้นเถอะ
เออเป็นคนมีชื่อเสียง
คนก็จะเข้าหา
ถูกยังไงก็มีคนเข้าหา
อืม
แต่คราวนี้ก็คือมันมันมีอย่างเงี้ยมาตลอด
อืม
อ่ะนัดก็ทนนัดก็ทนนัดก็ช่างแม่งช่างแม่งเพื่อลูกเพื่อลูกเพื่อลูก
อืม
จนมีหลักฐาน
อ่า
มีนัดอะออกมาแฉว่านางตลอดที่สองคมที่เออสองปีที่คบกันมามึงไม่เคยซื่อสัตย์กับกูเลย
เออ โอ้ยใส่อารมณ์ด้วย
เออจนกระทั่งนัดนัดหรือกู <laughs> จนเออนั่นแหละ
ไม่ไม่เธออะเธออะ อืม
จนกระทั่งวันเนี้ยขนาดยังไม่หย่ากับกูนะก็พาเฮียเข้าโรงแรม
อืม แน่เขาพิมพ์นะ
เออ
แต่พาฮีเข้าโรงแรม
ใช่ เออแต่พาฮีเข้าโรงแรมก็คือเนี่ยนางก็เลยเอาคลิปเอาอะไรมาแฉแต่
อืม
ไอสิ่งที่นางมาแฉเรามีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
อ่า
แต่อันเนี้ยเราเราเราไม่เปิดละกันแต่เราใช่แต่เรารู้ว่าเอาเอางี้ก่อนพอนัดแฉเยอะๆ
เราไม่มาเปิดเผย อืม
พอนัดเอาผัวมาแฉเอาผัวมาด่าเอาคลิปเอานู่นนี่นั่นมาด่าเยอะๆ
อืม
โชคก็ไปแจ้งความเมียไว้
อ่า
เออ
โชคเดี๋ยวเขาก็ไปแจ้งความจับคุณนัทนั่นแหละนะฮะพรบคอมพิวเตอร์นะฮะ
อืม เออ
แล้วก็อยู่ๆก็ลบโพสต์ทิ้งเพราะว่าทัวร์เนี่ยไปลง
เออ ถูก
นะฮะ
ไปลงไงเหมือนประมาณแบบว่าเนี่ยทำไมทำตัวแบบนี้ว่าไปจับแม่ของลูกทำไมสงสารเด็ก
ไปแจ้งความจับแม่ของลูกตัวเองทำไม
ใช่มีอะไรทำไมไม่คุยกันดีๆมาแจ้งคงแจ้งความแจ้งความไม่พออย่าเอามาโพสต์เหมือนประมาณแบบว่ากูฟ้องมึงแล้วนะอะไรอย่างงี้อีก
อืม อืม เออ
เออนั่นแหละ
นะฮะ
จริงๆก็คือจริงๆมันมีคลิปที่นัดลงอ่ะที่แบบนัดจะอยู่ในรถจะพาลูกไปฉีดวัคซีนอ่ะแล้วก็มีถ่ายโชคไว้แต่เรามีอีกคลิปหนึ่งที่แบบเหมือนเขาคุยกัน
อืม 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 อืม
นัดนั่งอยู่ในรถแต่ดีนะมีกระจกกั้น
อืม
เออแล้วนัดนางก็ถ่ายรูปหน้าโชคไว้แล้วก็คุยกันบอกว่ามึงมาทำไม
อืม อืม
กูจะมาหย่าไงโชคก็บอกกูจะมาหย่าไง
อืม
เอออ่าในเมื่อมึงจะมาหย่ากูขอพาลูกไปฉีดวัคซีนก่อนได้ไหมล่ะ
อ่า
เอออะไรประมาณนั้นแล้วคราวนี้เขาก็เลยถามพี่โชคอ่ะก็เลยถามพี่นัทว่าเนี่ยมันจะมีคลิปนี้แหละแต่ว่ามันจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งเรามี
อืม อืม
เออแต่เราเราไม่เออเราไม่เปิดเผยแล้วกันซึ่งเรามีแล้วเขาก็โชคก็ถามพี่นัทว่า
แต่เราไม่เอามาเปิดเผยนะ โอเค อืม
มึงสะใจไหมที่มึงทำอย่างเงี้ย เออพี่นัทก็บอก
อืม
กูก็สะใจสิเออแล้วแล้วคราวนี้พี่โชคก็เลยแบบบ่นลำพึงลำพันแล้วก็มองหน้า
อืม อืม
มองมองกล้องอ่ะแล้วก็พูดเหมือนประมาณแบบว่ามึงทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
อืม อืม
มึงพาหญิงไปออฟอะโชคอะไรเงี้ยเออนั่นแหละแล้วคราวนี้ตอนเมียถามปุ๊บพี่โชคก็จะแบบเฉยไฉ
อืมอืมอืม อืม
ไม่รู้เรื่องแม่งโคตรมั่วเลยคลิปอะไรคิดไปเองมึงไม่มีหลักฐาน
อืม อ๋อ เออ
เออมึงมาจับอะไรกูมึงมาทำแบบนี้ได้ยังไงนั่นแหละแล้วก็แบบ
อืม
เออไปไปหย่าก็คือหย่าไปหย่ากัน
อ๋อเป็นคนบอกว่าให้เมียเนี่ยไปหย่า
เข้าใจปะ ถูกต้องถูกต้องและที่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 นัดออกมาแฉว่าแบบพาสาวไปอึบในโรงแรมอ่ะ
เออ อืม
เออเราฉันก็เห็นคลิปนั้นอีก
คลิปตอนไหน
คลิปตอนที่อยู่ในมันมันไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่คลิปตอนทำอะไรกัน
ไม่ไม่มันไม่ใช่เขาเขาไม่ได้ทำอะไรกันเนี่ยเริ่มอึกอักแล้วนะพอบอกว่ามีคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะปะตักกะตักเป็นกระตุกกระตุกกระตัก
อ่า เออ คุณต้องตั้งสติดีๆนะจะพูดอะไรต้องตั้งสตินะอ่า
ตั้งสติดีๆพูดดีๆ คือคลิปที่ฉันเห็นเป็นคลิปที่แบบฉันคิดว่าคนที่ไปด้วยกันนั่นแหละ
อืม อืม
หรือไม่งั้นก็ผู้หญิงในนั้นแหละ
เป็นคนถ่าย
เป็นคนถ่ายแล้วถ่ายภาพกับหัวบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้ถ่ายเท้าบ้างถ่ายแบบ
อืม
เออจะเสยกระโปรงอะไรก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็ได้แล้วก็เห็นผู้หญิงเต็มไปหมดเลยในห้องนั้นอะมันเหมือนห้องคาราโอเกะเลยไม่รู้เพราะเขาเปิดเพลงกันเสียงดังห้องแข้งห้องแข้งเหมือนสังสรรค์อะ
อืม อ่าก็คือมีปาร์ตี้สังสรรค์กันอยู่คนอยู่มากมาย
ถูก ถูกแล้วก็มี ถูกแล้วก็มีผู้หญิงผู้หญิงในห้องอะเต็มเลยแล้วคราวนี้
อืม
นัดก็เหมือนแบบเอ๊ะเช็คอะเขาจะไอโฟน
อืม
มั้งเขาจะมีอะไรนะที่แบบรู้ว่าผัวอยู่ไหนอะ
อืม อ่าเหมือนติดเป็น
ใช่ปะ
จี พีเอส
จี พี เอส
อ่า
เออเหมือนผัวอยู่ไหนตอนนั้นผัวอยู่โคราช
อืม
ก็เลยแบบเอ้าแล้วแหละแล้วมีคนส่งคลิปมาพอดีแล้วมันเป็นช่วงที่จังหวะในคลิปนั้นมีเสียงมีเสียงบอกว่าเฮ้ยพี่นัทโทรมา งงปะแล้วก็ได้ยินเสียงโชคนั่นแหละบอกว่าเฮ้ยสิบหายละ
อ๋อ อิบอายแล้ว
เอออิบอายละอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบกล้องนั้นอะก็เริ่มแพลนไปแบบเหมือนประมาณแบบเลิ่กลั่กอะ
อืม อื
เออนั่นแหละนั่นแหละเลิ่กลั่กเดี๋ยวเขาจะเหมือนโชคตอนนั้นโชคอาจจะสงสัยว่าเมียกูรู้ได้ไงวะ
ม อืม
เก็ตปะ
ก็นั่นน่ะดิ
เออก็
เมียรู้ได้ไงทำไมอยู่ดีโทรมาได้
ไม่รู้ว่าเป็นเป็นหนอนเป็นอะไรในนั้นหรือเปล่าที่เพราะว่ามันมีคลิปนั้นหลุดออกมาแล้วเมียก็บอกว่าฉันมีหลักฐานทุกอย่างไงเมียถึงมั่นใจว่ากูมีหลักฐานเออทั้งทั้งที่ผัวบอกว่าเอาหลักฐานมาสิแล้วพอเมียโพสต์หลักฐานปุ๊บกูก็ไปนู่นเลยค่ะสน
อื ม อืม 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 ไปแจ้งความจับเมีย
เออไปแจ้งความจับเมียไปเลย
เออ
อืมนั่นแหละแล้วคราวนี้ ฉันงงตรงที่อ่ะแล้วก็มีนักข่าวไปถามโชคว่าหย่ากันจริงไหมหย่ากันจริงแล้วครับ
อืม อืม อืม
เออแล้วมีมือที่สามไหมโอ้ยหย่ากันเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามอะไรใดๆมันเป็นความระแวงความขี้น้อยใจของเมีย
อืม
เข้าใจปะ
อันนี้คือเขาบอก
ใช่อ้าวแล้วมีผู้หญิงจริงหรือเปล่าล่ะพี่โชค
อืม
กูเกลียดมากเลยคำเนี้ย
ทำไม
ผู้ชายฟังดีๆนะ
อ่ะ
ก็มีก็มีก็มีตามภาษาผู้ชายเนี่ยเกลียดเกลียด
ก็มีตามภาษาผู้ชาย
ใช่ก็มีตามภาษาผู้ชายแต่ไม่ได้จริงจังอะไรเมียคิดเยอะไปเองระแวงไปเองเยอะแยะ
อืม คำว่าตามภาษาผู้ชายกำลังจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
เฮ้ย ฮัลโหล
ใช่ไหม
เออเออนั่นแหละนั่นแหละฉันก็เลยกะจะสอนพี่โชคและผู้ผู้ชายว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติมึงอย่าทำให้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติกับการที่แบบตามภาษาผู้ชายจะไม่มีผู้หญิงทั้งๆที่มึงมีเมียมีลูก
อืม
เข้าใจไหมนอกลู่นอกทางนะเดี๋ยวมึงอย่านอกใจนอกกาย
อืม
การนอกกายก็มันก็ไม่ใช่สิ่งดี
อืม
เข้าใจเปล่า
ใช่
เออนั่นแหละ
อืม นะฮะ
โอ้เหนื่อย
เออ ขึ้นนะเนี่ย คุณขึ้นนะ
เหนื่อยเหมือนมีผัวนะไม่ได้มีผัวนะแต่แค้นคนมีผัวทุกทีเลย
เออขึ้นแทนผู้หญิงทั่วไป
งงไหม เออนั่นแหละนั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละเขาออกมาพูดแล้วนั่นแหละ
อืม ครับผมนะ
อืม
อ่ะ สรุปคราวนี้หย่าจริง ไม่ใช่คอนเทนต์
อืม อืมอืม
มีปัญหากันจริง
มีปัญหากันจริงก็คืออย่างที่บอกว่าทรัพย์สินทุกอย่างเงินเงินอะไรเงี้ยไม่ต้องมาส่งเลี้ยงลูกฉัน
อืม เดี๋ยวฉันเลี้ยงลูกเอง
ใช่เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงลูกเองก็คือฉันคิดว่าจริงๆแล้วอะตอนนี้โชคไม่ค่อยไม่ค่อยมีงานไม่ค่อยแบบนู่นนี่นั่นพี่นัทแต่เขามีเงินเยอะกว่าโชคอีกด้วยซ้ำเขาเลี้ยงดูตัวเองได้อีกด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์
อืม อืม อืม
ขายคงขายของได้เยอะกว่างานพี่โชคมั้งเขาก็เลยมั่นใจว่าเขาเลี้ยงลูกเองได้โดยไม่ต้อง
อืม ไม่ต้องพึ่ง
ผัวไม่ต้องเลี้ยงเออไม่ต้องพึ่งผัว
อืม ครับ
อืมนั่นแหละ
มีข้อความส่งมาคุณเปีย
เออ
บอกว่าแล้วถ้าผู้หญิงมีบ้างเป็นเรื่องปกติไหม
ไม่ไม่คุณคนนี้คนนั้นคนนี้มันไม่แบบมันไม่ปกติสักอย่างการซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงการไม่ซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องปกติ
เออ ใช่ อืม
เออ
ทั้งชายและหญิง
ใช่ทั้งชายและหญิงมันไม่ใช่เรื่องปกติถูกอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
จริงๆก็ไม่ควรทำอืม อืม
นั่นแหละผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงูเห่าที่ไม่มีพิษเนาะเจ้าชู้ได้กระลิ้มกระเหลี่ย
<laughs>
เสียก้าวฟัง
เสียเก้ากำแพงเพชร
เจ้าชู้ได้กระลิ้มกระเหลี่ยอยากจะไปนู่นนี่นั่นก็บอกเมียหน่อยว่าเอ้ยวันนี้มาหาเด็กเว้ยอันจบไปจัดอันจบเขาแบบพอ
เออ
จบแค่ตรงนั้นนอกลู่นอกทางได้แต่อย่านอกใจหรือนอกกายนอกใจในที่นี้คือกูไปมีใจให้กับผู้หญิงอื่นหรือแบบนอกกายในที่นี้คือไม่ได้มีใจหรอกแต่ผมขอไปอุ้มอุ้มไม่ได้แต่การที่คุณจะมาฮึบฟับปึ๊บปั๊บอะไรสักโคหลอดน่ารักจังเลยครับได้
อืม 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 อืม
กูไม่ติดอันเนี้ย
อืม
เข้าใจปะ
เข้าใจ
อืม